สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะ ในช่วงรอบเช้าของเรานะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็ราคาแบบย่อมเยาครับพี่นะครับในช่วงเช้าๆนะครับ300 บาทนะครับ300แบบรัวๆเลยพี่นะครับมีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับ เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะ เอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางไอต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับนะด้วยความมันเนี่ยด้วยความมันครับพี่นะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ รายการแรกนะครับรายการแรกองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นหลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรงหรือเปล่าพี่ พ่อแย้มพ่อเชยประมาณนี้เนื้อแห้งแก๊กเลยไหม เห็นไหมเนี่ยดูดิเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับฝุ่นยังเกาะอยู่เลยจ้ะพี่จ๋าเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นพ่อแย้มวัดด่านสำโรงหรือจะเป็นหลวงพ่อเชยครับพี่วัดบางกระสอบนะ แต่เนื้อแบบนี้พี่เข้มขลังเหลือเกินนะครับเอา300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้แกร่งมากนะครับซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับเนื้อจะเป็นหินอยู่แล้วพี่นะครับนะเนื้อจะเป็นหินอยู่แล้วพี่นะครับซุ้มกอขนมเปี๊ยะดูความแห้งเนี่ย ดูความแห้งแห้งแล้วแฝงไปด้วยแร่มะขามนะเห็นไหมแร่มะขามแดงๆเห็นไหมเป็นละอองนะ300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้ได้เพิ่งได้มาเลยพี่นะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะคำหมาก ได้ไปเพิ่งไปได้คำหมากเข้ามาพี่นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละราคาเบาๆพี่เนี่ยราคาเบาดูกดเห็นไหมหลวงพ่อด้านหลังนี่ลึกคมชัดลึกเลยล่ะ คราบเดิมๆแห้งๆเลยพี่300นี่ครับรัวๆไปเลยพี่นี่ครับเช้านี้รัวๆไปเลยพี่นี่ครับอันนี้จะเป็นจริงๆผมไม่มั่นใจว่าออกวัดไหนนะเนี่ยเดิมมากเลยพี่นะเปียกทองมีอยู่3 องค์3 องค์เอา300นะครับ3 องค์ครับพี่เอา300 บาทนะครับให้ยกถุงเลยนะครับพี่ให้ยกถุงเลยเอาไป300 บาทนะครับผมบอกแล้วมาไวไปไวนะครับวันนี้เล่นไวครับพี่นะครับวันนี้เล่นไวครับพี่นะครับแล้วก็ชุดนี้ชุดนึงเนี่ย อันนี้ผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะ นะครับผงน้ำมันอันนี้เนี่ยเป็นของหลวงปู่โตพี่นะครับเป็นพิมพ์ปกโพแช่น้ำมนต์นะครับนี่น่าจะเป็นของหลวงปู่โตนะ อันนี้เนี่ยหลวงพ่อกวยพี่เนี่ยหลังศิวลีเนื้อผงน้ำมันเนี่ยพี่ดูง่ายเลยนี่ นะครับถุงนี้เอา400นะครับถุงนี้นะเอา400 บาทนะครับแบบว่าไม่ต้องแบบขนาดไม่ต้องแยกเนี่ยนะจัดให้แบบยกถุงเลยพี่เนี่ยจัดให้แบบยกถุงไปเลยพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะครับอุปคุต นะอุปคุตใช่พี่เนื้อสำริดเงิน อุประคุตนะครับเนื้อสำริดเงิน คือจริงๆฟอร์มพระได้สวย แล้วได้สวยได้ธรรมชาติ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ นี่ครับพี่เดี๋ยวหลวงปู่ทวดอันนี้เน้นทองแดงรมดำนะครับอันนี้พระสวยเลยนี่รมดำเนี่ย สวยเลยพี่เห็นไหมดูตัวตรงตัวตัดนี่ชัดเจนเลย นะครับอันนี้เป็นรศ200 300 บาทนะครับพระได้สวยเลยพี่หลวงปู่ทวดนะเนี่ย พระอย่างเงี้ยหน้าแขวนหน้าใช้พุทธคุณเนี่ยพี่เนี่ยหน้าแขวนหน้าใช้พุทธคุณเนี่ยพี่นะครับแล้วก็เบี้ยลูกเล็กนะครับประกันเลยว่ามีประหลอดวิ่งแน่นอนนะครับและไม่ใช่ของเล่นทั่วไปพี่วิ่งหน่วงมือด้วยนะครับพี่จ๋าวิ่งแบบหน่วงมือด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน เนี่ยดูรอยจานยันได้เลยเนี่ยเห็นไหมจานเก่าเห็นไหมร่องในรอยจานเห็นไหมมันจะแห้ง เห็นไหมร่องในรอยจานมันจะแห้ง ผมเอา300นะครับเช้าเช้าไปเลยพี่นะครับรูดกันไปเลยเช้าเช้านะครับผมใช้คำนี้รูดกันไปเลยดีกว่านะครับพระชัยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์อะไรตาเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้หล่อโบราณครับพี่ไม่ใช่ทองนะหล่อโบราณ 100% สำหรับพระชัยองค์นี้ อาจจะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับหลวงปู่บุญนี่พี่พระชัยนะพระชัยหลวงปู่บุญนี่รอยช่อเดิมๆเลยไหมรอยตะไบรอยช่อแห้งแก๊ก นะครับรอยตะไบรอยช่อแห้งแก๊กเลยพี่ นี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพระชัยครับพี่โอ้โหดูง่ายดูง่ายสบายตาเลยเนี่ย300 บาทนะครับคือราคาแบบเราเร้าใจในยามเช้าเลยราคานี่ต้องเร้าใจในยามเช้าเลยพี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อ วัดหนองสนมนะครับนะเป็นหลวงพ่อหินเนี่ยเหรียญหลวงพ่อหินนะส่วนมากผมเจอรูปหล่อนะรูปหล่อท่านนะเหรียญไม่ค่อยได้เจอนะ เหรียญท่านนี่นานๆจะเจอครับพี่ หลวงปู่หินวัดหนองสนมเนี่ยนะครับโอ้โหพี่จ๋านี่เก็บได้เก็บจ้ะเก็บได้เก็บจ้ะ300 บาทนะครับหลวงปู่หินนะครับโปรโมชั่นเลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นโอ้โหเนื้อดูง่ายพี่เนื้อชัดเจนเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆด้วยนะครับเนื้อดูง่ายเนื้อชัดเจนครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเชื้อวัดสะพานสูงนะครับ พ่อเชื้อนะ ครับหลวงพ่อเชื้อวัดสะพานสูง พ่อเชื้อเอา300นะครับพ่อเชื้อวัดสะพานสูงครับพี่300 บาทนะครับเชื้อราเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ครับพี่นะครับเชื้อราพิษณุโลกครับพี่ดูเนื้อตะกั่วดิออกแนวปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเลยนะครับพี่ออกแนวปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเลยนะ ขอบกระบอก เห็นไหมขอบกระบอก ออกแบบปู่สุกปากคลองเลยพี่นะครับแห้งเก่านะครับนะ300นะครับ300 บาทนะครับเราก็จอบไม่ได้จอบหลวงพ่อเงินบางจอบนี้จอบเก่าดูความเก่าเลย จอบหลวงพ่อเงินบางคลานนะ นะครับถ้าพูดถึงเรื่องความเก่านี่เก่าแบบ 100% นะครับเก่าแบบ 100% พี่ดูคราบเดี๋ยเนี่ย คืออยู่ในกรอบเขาเดิมๆเลยพี่เอา300 บาทนะครับจอบหลวงพ่อเงินครับพี่ ราคาแบบเขย่าใจมากนะ300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อของครับพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อดูง่ายนะหล่อโบราณเนี่ยพี่นี่ดูกระแสโลหะเดี๋ย นะพี่ๆลองดูกระแสโลหะดิพี่นะเป็นจอบเป็นหล่อที่เดิมนะพี่นะที่เดิมที่ดูง่ายนะดูง่ายสบายตาพี่นะครับองค์นี้เอา300พี่นะครับหลวงพ่อของวัดไผ่ลงวัว แค่ก้นเนี่ยกินขาดแล้วพลิกก้นมาดูง่ายเลย300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินนะครับนะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อปานนะพี่นะครับพระเนื้อดินพิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ นี่พี่นะหลวงพ่อขันนะ แล้วดูอุดดิเดิมๆพี่300พ่อขันวัดนกกระจาบ นะครับพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับแล้วก็ประหลาดขีดกับพี่อันนี้มีกิ่งนะเนี่ย โอ้อย่างลั่นนะแล้วรอยจานอย่างเก่าเลยพี่นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าที่ไหนนะแต่ไม่เก๊แน่นอน นะครับยังไงก็ไม่เก๊ครับพี่นะครับมีรอยจานด้วยนะ แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าที่ว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับเพราะแกะออกจากหลอดเนี่ยดูนะดิครับ แม่มีกิ่งอ่ะเอา300นะครับประหลัดขิกเอาไป300 บาทนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ที่นะครับเราก็นำมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกของเรานะครับเราก็หลวงพ่อทบพี่ พ่อทบนี่ก็ได้สวยนะครับได้สวยพี่หัวไม่ขีดดูดิดูเนื้อดินะครับเหลืองจ้ำแดงเลยเหลืองจ้ำแดงเลยพี่นะครับหลวงพ่อทบหัวไม่ขีด เห็นไหมเหลืองจ้ำแดงคือเดิมมากเลยไหมตะไบรอยช่อตะไบหู จี๊ดจัด300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะ ถ้าถามอายุถึงความเก่านะอันนี้เก่ามาก นะครับเก่ากว่าเหรียญตะกั่วทั่วๆไปนะครับเก่ากว่าเยอะนะครับเก่ากว่าเยอะครับพี่เก่ากว่าตะกั่วทั่วๆไปแน่นอน นะครับเก่ากว่าแบบ 100% เนี่ยเอา300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้สวยนะครับนะแก้วจะกรอบรอยขอบเขียวๆยังอยู่เลยพี่นะรอยขอบรอยเหือเขียวๆยังอยู่เลยพี่นะครับแก้วจะกรอบนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับด้านหลังเป็นปี09นะ เนี่ยปี09เอา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมครับพี่ เนื้อปากกา300 บาทนะครับ องค์นี้เป็นของจริงๆเป็นของหลวงพ่อเนียมแนวนะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเนียมครับพี่นะพ่อเนียมวัดน้อยนะครับเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเนื้อโดนใจอ่ะเนื้อโดนอกโดนใจเลยพี่นะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะนะครับเป็นพิมพ์นาคปรกสองหน้าเนื้อตะกั่ว300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้เป็นปีรันนะครับพี่ดูมวลสารได้ในเนื้อเดนะปีรันออกเนื้อออกดำๆเขียวๆนะดูเนื้อด้านในเห็นไหมถ้าไม่มีมวลสารเลยมันก็จะพิจารณาได้ยากขึ้นนะครับอันนี้เห็นมวลสารชัดเจนมากนะครับด้วยความเก่าด้วยความแห้ง300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นของอาจารย์นองครับพี่ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับปี38ว่าถ้าจำไม่ผิดสร้าง100 กว่าองค์นะครับนะสร้างหลักร้อยเองนะ200 300ประมาณนี้ไหม100 200 300ประมาณนี้พี่ข้อมูลผมไม่แม่นนะครับแต่อันนี้ของอาจารย์นอง 100% ครับพี่แล้วได้เก่าได้หิ้งเลย เนี่ย ได้เก่าได้หิ้งเลยพี่นะอาจารย์นอง คืออย่างเงี้ยพี่นะครับด้วยความชัดเจนนะครับด้วยความชัดเจนเลยพี่เอา500 บาทนะครับอาจารย์นองไม่มีแล้วพี่ตะกรุด3ดอกแบบเนี้ยเดี๋ยวดูดิ ตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยดูกดดิ พาดูง่ายจัดพี่เอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่เหรียญ เป็นเนื้อขาวปางลีลานะครับหลวงปู่เหรียญครับพี่ เนื้อขาวปางลีลานะครับหลวงปู่เหรียญ สวยจริงครับพี่นะเนื้อเม็ดมวลสารนะครับทุกๆอย่างครับพี่ต้องใช้คำว่าเป็นก้อน นะครับดูดิ ทรงพิมพ์นะครับอันนี้จริงๆเลยถ้าเรียบตึงมากผมก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันมีมวลสารเป็นก้อนๆทำให้เราได้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับเอา300แล้วกันพี่ เช้าๆนะครับ300 บาทนะครับหลวงปู่เหรียญครับพี่นะวัดหนองบัว300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ถ้ำเสือ เนื้อสวยครับพี่ นะครับนะโอ้โหพี่เอ้ยนับสไตล์เนื้อแบบนี้ดูดิ300 บาทนะครับพระถ้ำเสือเนี่ย นะครับถ้ำเสือไป300 บาทนะครับถ้ำเสือแล้วก็พ่อโตบางกระทิง ปางมารวิชัยพี่นะหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ จริงๆเลยพระได้ฟอร์มเก่านะครับพระได้ฟอร์มเก่าพี่พ่อโตบางกระทิงนะ ได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับพ่อโตบางกระทิง พ่อโตบางกระทิงเอา300นี่ผม300ให้รัวๆเลยนะเนี่ยพี่ผม300ให้แบบรัวๆนะนี่และอีกหนึ่งองค์ก็พี่นะหลวงพ่อทบโอ้โหเส้นขนแมวนี่คมกริบเลยพี่เส้นซ้อนเส้นขนแมว เส้นแตกต่างๆนะครับนะตัวตัดก็เดิมนะเห็นไหม ตัดฉีกขาดครึ่งนะครับเมื่อตัดฉีกขาดครึ่งครับพี่นะครับออกวัดจันนิมิตครับพี่นะครับออกวัดจันนิมิตนะครับ เอา300ออกวัดจันนิมิต แล้วก็ห้าเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นห้าเหลี่ยมของหลวงปู่ทวดครับพี่กระไหลทองนะ ครับห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดกะไหลทองนะครับ องค์นี้จริงๆเลยต้องใช้คำว่ากระไหลทองเขาสวยอยู่แล้วพี่ดูดิ เห็นไหมกระไหลทองหลวงปู่ทวดและในราคาที่แบบผมแบบว่าย่อมเยาให้เลยเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับห้าเหลี่ยมดูนะคมกริบ ไม่มีตื้นๆเบอร์บวมๆไม่มีพี่นี่คมกริบเอา300นะครับคมกริบเลยนะเอาไป300 บาทนะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นจังหวัดตรังนะครับในจังหวัดตรังครับพี่นะครับหลวงพ่อคลิ้งเนี่ย นะครับหลวงพ่อคลิ้งครับพี่ พระแท้ๆเนี่ยทองแดงรมดำเนี่ยพี่พระแท้ๆเนี่ยอาจารย์นำสร้างนะปี22เนี่ยอาจารย์นำสร้างนะรุ่นชนะเลิศนะ เอา300นะพ่อท่านคลิ้งนะหลวงพ่อคลิ้งนะแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นกระไหลทองใช่ไหมเปียกทองกระไหลทองเนี่ยหลวงพ่อเงินครับพี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเปลือง ขู่พระแบบดูดิธรรมชาติ นี่ธรรมชาติจริงๆพี่ เอา300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้จะเป็น องค์นี้เป็นปรุหนังนะครับองค์นี้เป็นปรุคือปรุอันนี้เก่าแน่นอนพี่ดูดิดูความแห้งดิเนี่ยกรอบมันหักพี่ตลับพุกเขาหักนะครับปรุหนังครับพี่ โอ้ได้เดิมเลยได้ดูง่ายเลยพี่นะครับหนึ่งในสายเหนียวเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับปรุหนังนะครับขุนพันยังใช้อ่ะพี่คิดดูแล้วกันนะครับอันนี้ตัวจริงนะครับ นี่ตัวจริงนะครับดูดิ คือเขามีหลายกุเนาะนะครับอะไรนะพุทธไทยสวรรค์แล้วก็กุไหนอีกอะพี่นะครับลองเข้าไปแยกแยะดูนะอันนี้ผมเอา500นะครับ คือได้เดิมเดิมให้เดิมเลยพี่เดิมให้เดิมเลยพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับซุ้มนครโกษานะครับสำหรับซุ้มนครโกษาองค์นี้นะครับด้วยความโดดเด่นคือพื้นเนี่ยพื้นเหลืองๆนี่คือทองนะครับทองเดิมจากกรุ นะครับซุ้มนครโกษาครับพี่นะของกำแพงเพชรเนาะ ทองเดิมจากกรุเลยพี่นะครับไม่ใช่ทองลอยๆทองร้อยไม่ใช่แล้วนะแปะใหม่แน่นอนนะครับทองมันต้องจมไปแล้วพี่จมแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าทองเดิมจากกรุอันนี้น่าเป็นชิ้นเงินไหม เนี่ยน่าจะเป็นชิ้นเงินนะดูดิ เนี่ยทองนะพี่เหลืองๆเนี่ยไหมมันจมลงไปในเนื้อพี่เอา500นะพระเดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับหน้านกฮูกครับพี่วัดชายทุ่ง นี่หน้านกฮูกวัดชายทุ่งนี่โอ้โหพี่เอ้ยนะครับนะเป็นไงเนี่ยลองกระทบให้ดูเนี่ยนะครับนี่เดิมๆพี่ เนี่ยนะเทสให้ดูเลยว่าพระเรามีน้ำหนักแน่นอนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เราหลุดมือนะครับนะเทสให้ดูเลยพี่พระเรามีน้ำหนักแน่นอนนะครับสวย เนี่ยเดิมธรรมชาติเลยพี่นะวัดชายทุ่งนะ300นะครับชายทุ่ง300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นไหว้ข้าง นะครับนะไหว้ข้างครับพี่พ่อท่านคล้าย เนี่ยครับพ่อท่านคล้ายครับพี่เนี่ยครับองค์นี้วัดสวนขันนะครับด้านหลังเส้นแตกนี่ยิบเลยไหม นะครับด้านหลังนี่ไหมเส้นแตกนี่ยิบเลยนะครับพ่อท่านคล้าย300 บาท นะครับพ่อท่านคล้ายอุ้ยนี่ผม300ให้แบบรัวๆไปเลยพี่นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์ขี้ตาเนี่ยดูหล่อโบราณดูเขาแขวนเนี่ยแขวนจนเหื่อเกาะแบบว่าเกาะเป็นคราบเลยไหม เห็นไหม แขวนจนเหื่อเกาะเป็นคราบเลยพี่ หลวงพ่อเงินนะ พ่อเงินเอา300พ่อเงิน300องค์นี้ครับพี่ องค์นี้เป็นเลขหนึ่งเลยไหม เนี่ยดูเนี่ยอันนี้แท้นะพี่นะวัดเอี่ยม นะวัดเอี่ยมแท้ดูง่ายเลย วัดเอี่ยมเอา500นะครับโหพระแท้ๆงี้พี่จะพลาดเหรอดูเลขหนึ่งดิ เส้นตรงเส้นแตกเส้นเสี้ยนเสี้ยนวิ่งดูดิ โหไม่แท้ตรงไหนพี่นะครับไม่แท้ตรงไหนอะเอา500 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นทะเลซุงครับพี่ดูดิดูเส้นผลแมววิ่งเนี่ยนิกเกิลนะชุบนิกเกิลพระยังสวยอยู่เลยพี่น่าใช้เลยนี่พระสวยพระแท้แท้สวยด้วยเอา500พี่นะครับทะเลซุง แล้วทะเลซุงแล้วก็พิมพ์บีเลย นะครับทะเลซุงแล้วก็พิมพ์บีเลยพี่นี่ดูนี่ นี่นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์บีนะดูคราบดีคราบขี้เบ้าอยู่เลยพี่นะครับคราบขี้เบ้าอยู่เลย รอยตะไบเดิมๆ เอา500นะครับ500 บาทเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงพ่อเจริญครับพี่นะครับผิวออกแบบว่าออกโซนมะขามเปียกอะนะครับผิวออกโซนมะขามเปียกเลยพี่ เนี่ยหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ เอา300พ่อแดงพ่อเจริญ300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณครับพี่แนวเขาว่าเป็นของหลวงปู่หมุนนะนะครับท้าวเวสสุวรรณนะแนวเขาว่าเป็นของหลวงปู่หมุนนะพี่นะนับคาบขี้เบ้าเนี่ยออกวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับใช่ไหมออกวัดสุทัศน์ใช่ไหมที่เขามีโค้ดแบบเนี้ย น่าจะใช่เนี่ย เขามี9โค้ดเนี่ย2 4 6 8เนี่ย9เนี่ย เดิมๆพี่เดิมธรรมชาติเลย300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณสมเด็จวัดระฆังมีอยู่1องค์พี่ได้มา1องค์พี่นะเนื้อแกร่งคาบตังอิ้วเดิมๆเลยไหม เนื้อแกร่งและคาบตังอิ้วเดิมๆเลยพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังดูนะด้านหลังนี่ใสเลยไหมใสและมวลสารเป็นก้อนพี่วัดระฆังจะแก่มวลสารนะครับมวลสารก็จะเป็นก้อนอยู่แล้ว เอาองค์ละ300บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว300 บาทนะครับพ่อสวงวัดชีปะขาวแล้วก็องค์นี้เป็นห้าเหลี่ยมนะครับดูเนื้อที่ผงคุกรักแล้วก็มีคราบทองพี่ นะครับผงคุกรักและมีคราบทองครับพี่ เอา โอ้โหห้าเหลี่ยมน่าจะเป็นหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงหลวงปู่เจียมวัดกำแพงประมาณนี้แหละพี่นะครับแต่บางทีเรายังไม่แม่นพอไงนะครับแต่เป็นทรงของหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงนะ เอา300 บาทนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เหมือนแหละพี่นะครับพระดูง่ายๆได้เดิมๆอ่ะแล้วก็องค์นี้พี่นะครับใช้จนช้ำเลยนะหลวงพ่อสุดครับพี่ปี17โอ้แท้ดูง่ายพี่นะครับยังเจาะเห็นไหมดูรอยเจาะดิเป็นเจาะสี่เหลี่ยมเห็นไหมน่าจะเป็นตัวเจาะแบบเหมือนเป็นตะปูหรือเปล่าเนี่ยสี่เหลี่ยมเห็นไหม รูเจาะไม่ได้รูกลมเป็นสว่านนะเป็นรูสี่เหลี่ยมพี่เห็นไหมรูเจาะอันนี้เก่าจริงนะพี่ไม่ได้แกล้งเก่านะครับคือภาพได้มาเดิมๆแบบนี้ผมเอา300พี่ นะครับเอาไปใช้พุทธคุณได้เลยพี่300 บาท นะครับ300แล้วก็เหรียญนี้พี่นับเป็นเหรียญรอยเท้านะครับเหรียญแห้งๆหิ่งๆนี่แหละพี่ เนี่ยเหรียญรอยเท้า รอยเท้า300 บาทนะครับนี่ผม300ให้รัวๆไปเลยนะครับ300แบบแบ่งปันเลยพี่นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นจริงๆเลยเป็นนางนะครับนะเป็นนางแต่จะขึ้นกรุเขาว่าเป็นกุแถวกำแพงเพชรนะพี่นะครับอันนี้จะเป็นกำแพงหรือจะเป็น พี่ลองพิจารณาดูแล้วกันพี่พระเดิมๆนะคราบทองยังอยู่เลยนะ เอา300 บาทนะครับถ้าใครดูเป็นจัดได้จัดเลย300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นรศ118จ้ะพี่นับหลวงปู่บุญนะ เนี่ยพระชัยหลวงปู่บุญจ้ะพี่ ที่เป็นรศ118จ้ะพี่นะครับเป็นพระชัยพิมพ์ชรูพิมพ์อะไรเงี้ยนะบางทีเราก็ไม่แม่นนะพี่แต่เดิมแน่นอนรศ118เอา500 บาท นะครับน่าใช้นะครับน่าใช้พระกิ่งครับพี่นะครับพระกิ่งองค์นี้เป็นพระกิ่งเขียนว่าเปาวเรศด้านล่างนะเนี่ย นะครับร5เปาวเรศนะครับมีหมุดด้วย เปาวเรศครับพี่นะครับเป็นออกเนื้อดำๆเลยนะออกเนื้อดำๆเลยพี่แล้วก็จะเป็นหมุดอย่างเงี้ยนะ คือเป็นพระกิ่งเปาวเรศนะพี่นะเขาเขียนใต้เนี่ยไว้นะเนี่ยเปาวเรศร5ผมเอา500 บาทนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพี่เนื้อแห้งมากเนี่ยดูเนื้อดิแห้งแก๊กเลยนะ ไม่ใช่เมือกๆนะเนื้อแห้งแก๊กเลยพี่แห้งจนฝุ่นจับเลยไหมเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดไอขึ้นมานะ เอา500 บาท นะครับวันเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ